ดู นี่ครับ สุดยอดเลย นี่ โอ้โหน้ำผึ้งของแท้ครับเนี่ยน่ากินมาก นี่ โอ้โหช่ำๆ น้ำผึ้งเดือนห้าพี่น้องโอ้โห
อุ้ย โรยแล้วก็อุ้ย
เกลือ ปลาถูกพี่น้องสุกหรือยังเอาดีนี่ โอ้โห อ่อนๆเลยดูปลาโถ น้ำผึ้งเดือนห้า สีสวยเหมือนสีเบิดทองคำเลยครับพี่น้องนี่นะ ข้นๆครับเก็บไว้ได้เป็นปี2 ปีไม่เสียครับไม่ต้องใส่ตู้เย็นสักอย่างครับเพราะว่าของเราไม่ได้บีบนะครับเราใช้แบบ แขวนแล้วก็กรองหลายชั้นครับ มาแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดี FC ครัวลุงเด่นครับพี่น้อง EP นี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนถึงเวลานะครับดูน้ำผึ้งเดือน5นะครับวันนี้นัดกับทีมงานเซียนซับเอาลีนไว้เดี๋ยวภารกิจวันนี้เราจะไปตามล่าผึ้งโพรงคนเหนือห้องผึ้งโกนครับเป็นน้ำผึ้งเดือน5ของแท้เดือน4ก็เป็นคนเหนือบนห้องว่าเดือน5มันจะได้น้ำผึ้งเดือน5ของแท้ตอนนี้ทีมงานรอเราไว้ละนะเดี๋ยวลุงเด่นก็จะแต่งตัวสั่งเสื้อมาจาก ใน Lazada เอาไปผึ้งมาล่าผึ้งครับวันนี้จะได้เห็นบรรยากาศ การมาเอาผึ้ง นี่ เตรียมตัวอย่างดี ประมาณทีมงานบอกไปเจอไว้หลายหลังครับหลายหลังอยู่ปีนี้ผึ้งเยอะเขาบอก แต่ว่าจะเป็นยังไงรอติดตามว่าจะมีน้ำผึ้งหรือยัง พูดแล้วไปกันเลยครับพี่น้องไป มาแล้วครับพี่น้องมาถึงเป้าหมายแล้วเดี๋ยวสวัสดีคนนำทางก่อนสวัสดีครับอลิน สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาดู น้ำผึ้งเดือนห้าของแต้เนาะที่จังหวัดเชียงรายครับวันนี้ สวัสดีครับพานบุญเจอกันอีกรอบนะครับ นี่ ผ่านหล่าพึ่งหล่าต่อออกอึ้งทึ่งเสียวกินต่อดีมานะครับวันนี้หมายเราก็ที่พี่สมจิตมาเลยใกล้ๆกันครับนะสวัสดีครับเซียนซับนะสวัสดีครับ วันนี้ มาแน่นอน สวัสดี พานนอมด้วย สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเราจะพามาดู ผึ้งโกนครับเป็นผึ้งธรรมชาติที่อยู่ในป่านะครับพี่น้องทีมงานเรานี่ปีนี้ออกจ้านะก้อยครับ หรือว่าพอดี พอดีของทุกปีเนาะ คนที่เขาเคยสั่งมาเขาก็ทักผมมาตั้งแต่เดือนก่อนนั่นแหละ <laughs> น้ำผึ้งเดือนห้าเดือนห้าว่ะยังมาถึงเดือนห้าเลย ไปเดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวพานบุญจะพาเขาไปเจาะลึกเข้าในป่าครับพี่น้องไป
ลบได้ของโบ๊กของเต่าปุ๊บตุ๊บเลยว่ะ
กว่าจะได้น้ำผึ้งแต่ละขวดนะพี่น้อง ทีมงานเขาเก่งมากเขาไปไว เจอแล้วเหรอครับ เจออีกรังแล้วพี่น้องแต่มันอยู่ในต้นไม้ครับ มาแล้วเราผึ้งโพรงหรือผึ้งโกนนี่เขาจะชอบอยู่ในรูในดิน หรือว่าบางอย่างก็อยู่ในต้นไม้นะครับ ตอนนี้ทีมงานเราเจอแล้ว อยู่ใน ต้นไม้
บนโป่งมันเห็นได้นะ บนโป่งมัน
เคยมีคนมาเอาต่อด้วยนี่เขาตอกตะปูขึ้นไปเนาะ ตอนนี้โอ้แล้วมาแล้วแม่มันออกมาแล้วครับ ทีมงานสันนิษฐานว่ามันอาจจะอยู่บนนิดนึงเราต้องได้ใช้ขวานเข้าไปเจาะเอานิดนึงนะครับพี่น้องอยู่ด้านบนโดยการใช้บันได ปีนขึ้นไปครับพี่น้องนี่ เอาละครับทีมงานเราพร้อมแล้วครับพี่น้องนะครับ เราจะเจาะเอาเฉพาะส่วนที่น้ำหวานน้ำผึ้งอยู่นะครับพี่น้องเจาะรูนิดนึงเพราะว่าต้นไม้มันก็มีรูของมันอยู่นะครับเนี่ย ตอนนี้อารินกำลังล้วงเข้าไปดู ตอนนี้มีผึ้งมาเป็นพันๆตัวครับ มาลุมตอมอยู่ พร้อมที่จะทำร้ายเราตลอดเวลานะครับ พี่น้องต้องมีความรู้ความชำนาญบ้างนะครับ ถ้าอย่างนั้นนี่ อันตรายมากครับ ดู นี่ครับ อุ้ย มันอยู่ไม่ลึกเหรอครับล้วงเอาเลยครับอาริน
เดี๋ยวก็เข้ามาเดี๋ยวกัน
ตามมานะครับพี่น้อง อย่าเพิ่งมาทางผม มีชุดแต่ไม่มีถุงมือ นี่ ตอนนี้เราใช้แผนไม่ต้องใช้ขวานครับ ลอง เอาลินลองใช้มือในการล้วงเข้าไป พอดีว่าล้วงไปเจอถึงครับ ไม่ต้องได้ขุดครับพี่น้อง ส่วนน้ำหัวนี่เราจะนี่ดึงออกมาแล้ว น้ำหวานนี่ก็แยกใส่ถุงไว้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นรังผึ้งนะครับ เราก็จะ แยกไว้ที่หนึ่งไม่ให้ผสมกับ ตัวของน้ำหวานครับ เพราะว่าจะทำให้น้ำผึ้งเรา เก็บไว้ได้ไม่นานครับ แล้วน้ำผึ้งของเรานี่จะไม่มีการบีบนะครับ เราจะใช้เวลาแขวนไว้1 ถึง 2 คืนนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำผึ้งเราเนี่ยอยู่ได้นานเป็นปี2 ปีก็ไม่เสียครับพี่น้อง โอ้รังแรก นี่เป็นไข่ครับพี่น้อง นั่นเป็นน้ำหวาน โอ้โหพานบุญแบบไม่ต้องใส่ <laughs> ไม่ต้องใส่ชุดครับพี่น้อง <laughs> มาใส่ชุดนี้ห้ามหล่นเนอะ <laughs> ถึงเวลามาห้ามหล่นนะ
เรียกชื่อนะ
อันนี้ไข่มันบางส่วนคือไข่บางส่วนคือน้ำหวานครับเนี่ยเราต้องแยกออกจากกัน จะให้ผสมด้วยกันไม่ได้ ผมให้ดูส่วนของ ไข่ผึ้งครับพี่น้องนี่ ผึ้งอ่อนๆเลยครับ นะเราจะคัดแยกระหว่างน้ำหวานกับ ตัวไข่มันออกมา นี่ ตัวนี้ก็คือแม่มันครับ ผึ้งโพรง ตำรับยานี่เขาก็ใช้เอาไปทำเป็นสมุนไพรทำเป็นยาบางอย่างครับยาบำรุงยาอะไรอย่างเงี้ยแหละ ไข่มัน ตรงนั้นก็คือน้ำหวานต้องใส่ถุง ไปพี่น้องภารกิจเราหลังแรกของเราได้ละนี่ ยังมีอีกหลังหนึ่งครับตามไป พาทุลังนี้ อันนี้ก็อาจจะได้ล้วงเอาเหมือนกันก่อนนี่ รังนี้แม่เต็มเลยครับพี่น้องดู
เป็นไรพุ่นฟัน
ไม่ฟันก่อนแล้วนี่มันก็
ลงดอยไง ฝนเรื่องลงดอยไง
เจออีกรังแล้วครับพี่น้อง
ปวดมันอยู่ปวดที่ แต่
อยู่ผลมันพอไอ้บกละปุ่นบกละเพศบอกโพดไอ้บกละปุ่นบางละปุ่นอ่ะ
อ๋อดังอยู่ดังก็ไม่ได้ล้อมไง
โอ้โหนี่รังต่อไป โอ้โห ถอย ทีมงานให้สัญญาณมานะครับ
ฝนน้อยเนาะ
มันเพิ่งมาอยู่ ไม่ใหญ่ครับพี่น้อง น้ำหวาน โอ้น้ำหวานของแท้เลยนะ โอ้ลิ้นให้ดูนะ นี่ดูชัดๆโอ้ผมจะอยู่เข้าใกล้ได้ไหมเนี่ยพี่น้องดูนี่น้ำหวานของแท้เลยครับดู แม่มันออกมาเต็มแล้ว เป็นพันบุญเนาะ
มันเหมือนกันครับ
บางรังก็สีแบบเข้มมากมันเขาเรียกผึ้งแก่
แก่
แล้วก็บางอันก็ผึ้งใหม่ๆอย่างกี้ก็จะออกน้ำสีขาวๆ บางทีบางคนสั่ง2 ขวดทำไมขวดหนึ่งแบบสีเข้มปิ๊ดคืออันเงี้ยของดีครับคือถ้ามันสีเหมือนกันทุกขวดนี่คือ <laughs> อาจจะไม่ใช่ของ
ถ้าว่าผึ้งรังใดที่ว่าน้ำมันสีเข้มๆนี่มันจะบตกผลึก
ครับ
แต่ผึ้งแก่ตัว
แล้วน้ำผึ้งของเราเนี่ยไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นนะครับเก็บได้ปี2 ปีการันตีนะครับถ้าของทีมงานเซียนซับพานบุญของอรินเนี่ยคือเก็บได้2 ปีไม่รับประกันไม่เสียไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นครับ บางทีบางคนเขาเอาไปใส่ตู้เย็นมันก็เป็นบางขวดนะที่มันอาจจะเป็นแบบเป็นขาวๆขึ้นมา
ตกผลึกเป็น
ตกผลึกนี่นะ
เกล็ดน้ำตาลขึ้นมาเพราะว่าเกสรดอกไม้ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นน้ำตาลอยู่แล้วเนาะ
ครับ มันจะเป็นแต่มันก็มีน้อยมาก100 ขวดก็จะมีสักขวดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะเป็นตกผลึกนะครับแต่ว่า ไม่ต้องใส่ตู้เย็น ถึงถ้ามันแต่ว่าถ้าบางขวดใส่ตู้เย็นก็เป็นปีก็ไม่เป็นไรผมก็เอาไปใส่ตู้เย็น เพิ่งรู้ว่าเสียทรัพย์บอกไม่ต้องไปใส่ตู้เย็น มันไม่เสีย ของปีก่อน
ถ้าดีๆไว้เก็บไว้ที่อากาศถ่ายเทได้
เก็บไปในห้องครัวเราอย่างเงี้ยที่ไม่แดดไม่ส่องบ้างที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นมมาแล้วผึ้งมาแล้ว
เรื่องถ้าพูดเราต้องเรื่อง
นี่พี่น้องก็ได้2 หลังหลังนี้ก็ได้นิดหน่อยครับนะ เดี๋ยวเราอาจจะพาไปดูรังที่มันอยู่ในดินครับว่ามันเป็นแบบไหนทีมงานเราต้องใช้จอบใช้อะไรขุดเอา เรียบร้อยละ มาแล้วพี่น้องขึ้นดอยมาเจออีกรังแล้วครับตอนนี้ โอ้ขึ้นดอยมา เหงื่อแตกเลย นี่ตอนนี้มันอยู่ รังนี้จะเป็นผึ้งโพรงที่อยู่ในต้นไม้ที่ล้มครับนะ ต้นไม้มันล้มลงไปผึ้งก็เลยจะไปทำรังอยู่ที่นี่ น่าจะเอามายากกับรังนี้ นี่ แม่ผึ้งบิดออกมาแล้วนะ พวกครับไหม นี่เจอแล้วครับโพรงมัน
แล้วเข้าไปอันน่ะก็มีสองที่ยังเอาปุ่นอ่ะลิ้น
มันเข้าคนอยู่ให้
อยู่บุษ
อ๋อ โอ้ยที่เดียวกันนะอยู่เนี่ยได้วางเนี่ยนะ
เจอแล้วพี่น้อง แต่มันก็จะมีโพรงอยู่ข้างใน รังนี้เพื่อนๆอาจจะได้เห็น โพรงแบบเต็มๆครับเพราะว่ารังก่อนนี้มันอยู่ในต้นไม้แข็งเนาะนะครับตอนนี้ทีมงานเราก็ จะใช้มีดเข้าไปเฉาะดู
มาต้นนี้
วันนี้เราโชคดีครับเจอสองรังที่อยู่ติดกันนะ
เอาดิ
อันนี้ไม้อย่างไรบุญนี่เซียนพานบุญ
ไอ้
ไม้มันก็ล้มหลายปีนะครับจนผุแล้ว
เป็นเลยไม่นะ
ฮัลโหลนะ
โอ้ยน้ำหัว
ก็เป็นพุทธ
เซนเซอร์โอ้นี่ครับของแท้เลยนี่เซนเซอร์มาดูหน่อย ชัดๆเลยนี่ครับ นี่น้ำผึ้งโอ้โหของแท้ๆเลย น้ำหวานแบบเพียบเลย
ไอ้ เขามาให้เบลบุญฟังส่งเบลส่งที่มาผม
โอ้โหพี่น้องดูโอ้อันนี้น้ำผึ้งแบบ เต็มมาก นี่ โอ้อันนี้แบบสุดยอดเลย นี่ โอ้น้ำผึ้งของแท้ครับเนี่ยน่ากินมาก นี่รังน้อยกว่าอันนี้แต่ว่ารังนี้น้ำผึ้งใสมากเลยครับรังนี้
ข้างใน
เนี่ยโอ้โหดู
แม่นข้างใน
นี่ครับ ปลาโถสุดยอด
ในแขนโบข้างในอีก
นี่น้ำหวานไหมเหรอ
หัวใหญ่ๆเลยนะ
โอ้โหดูช่ำๆเลยเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปกรองอีกทีนึง
หวานหอมมาก
เดี๋ยวผมจะกินอยู่เดี๋ยวก่อนรอก่อน ตอนนี้ยังกินไม่ได้ครับเพราะว่า <laughs> ใส่หมวกอยู่ โอ้ทั้งไข่ทั้งนี้มาโอ้โห สุดยอด ที่อำเภอดอยหลวงนี่ขึ้นชื่อเรื่องของผึ้งป่าเลยนะครับพี่น้องฟังชื่ออำเภอก็รู้แล้วครับว่า ผึ้งจะเยอะไม่เยอะอำเภอดอยหลวงครับดอยหลวงดอยมีเยอะครับอันนี้แม่นแม่น น้ำหวานทั้งแท่งแล้วนี่เนาะ
แข็งเลยหมดเลย
โอ้เดี๋ยวดูนะพี่น้องดู
เยี่ยมเลยนะ
โอ้ เดี๋ยวเราไปกรองดีๆสุดยอดครับแผ่นนี้ รังนี้นี่สุดยอดจริงๆดูเกือบครึ่งขวดนะครับไอ้รังเนี้ย ไอ้เฉพาะแผ่นเดียวเนี่ยครับ อลังการงานสร้างครับ
โอ้ยศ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 
โอ้โหน้ำผึ้งของแท้อลินโชว์หน่อยโชว์อลินโชว์หน่อยโอ้ย เอ้ยใสๆแบบบริสุทธิ์ของแท้นะครับ ผึ้งโพงโอ้โห เอาสาวไว้ก่อนดิเอาคืน โอ้โหนี่แบบดึงออกมาจากรังเลยนะ
แม่ก็เขาน่า ไม่ติด
พอแล้วไม่เป็นไรไปอย่ามาอยู่ใกล้ผมเยอะ <laughs> นี่ โอ้โหช่ำๆ น้ำผึ้งเดือนห้าพี่น้องโอ้โห มันจะมาใกล้กัน เดี๋ยวชิมดู แบบช่ำๆเลยครับพี่น้อง
เอามานั่นสิจับเอาเลยครับเฮ้ย นี่ไก่แต้นี่
สุดยอด หายเหนื่อยเลยอะเดินเข้ามาเนี่ย
โอ้มาทอดให้ได้กินเลย
หายเหนื่อยเลยครับได้กินแบบนี้นะพี่น้องนะ
แย่เลย
หวานมาก โอ้ มาถึงแล้วครับ โอ้ หลังนี้อยู่จอมปลวกเนาะ อยู่ในโพนปลวกยักษ์ครับพี่น้อง
ไม่ได้หมัก
เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อย ต้น รังนี้มันจะอยู่ในโพรงดินครับพี่น้อง นี่ โพรงปลวกครับ เอาละครับ ดูเอาดินขุดแล้วครับ เทคนิคการขุดเอาผึ้งขุดจากข้างหลังมาเนาะ อ๋อแม่มันจะได้มากวนเขาเนาะ คือขุดไปก็เจอโพรงมาเลยเนาะ นี่ อ๋อ โอ้เจอแล้วเหรอ เป็นโพรงใหญ่อย่างนั้นเลยเนาะ นี่วิธีนี้ก็คือแม่มันจะน้อยกว่าครับพี่น้องเพราะเราบุกหลังบ้านครับ ตีหลังบ้านมัน นะ ตีท้ายครัว ตีท้ายครัวผึ้งครับพี่น้อง ได้เยอะแล้วพี่น้องดู ยกเกือบไม่ไหวแล้วครับ โอ้ อุ้ยไข่อ่อนเนาะ
อันนี้ปิ้งหม้อนี่
ไข่อ่อนมากเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้เอาไปไข่ไปปิ้งครับดูไข่มันครับ ไข่อ่อนๆเลย นี่น้ำหวาน น้ำหวาน ดูพี่น้องดูนี่ไข่อ่อนๆนะครับนี่เอาไปทำเมนูเราตอนเที่ยงนี่ครับหวานๆเลยดู ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันครับพี่น้อง วันนี้มาเอา ใช้เวลาไม่นานครับไม่ถึงครึ่งวันพี่น้องวันนี้เยอะพอสมควรนะดู เต็มหลังพานนอมนะครับดู โอ้ มาแล้วครับพี่น้องมาเดี๋ยวเราจะรังสรรค์เมนูจากไข่ผึ้งอ่อนๆที่เราได้มาเมื่อกี้ครับตอนนี้มาถึง เถียงนาของพรานบุญแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆที่อำเภอดอยหลวงครับพี่น้องดู นู่นที่เราไปหาผึ้งกันมาจากในป่านู้นครับ โอ้ไข่อ่อนๆเลยรอบนี้
ก้าวไอ้ใจอยู่ชุดงาน <laughs> มันเบาเลยอ่ะ
อยู่ในรถวันนี้เขาก็จ้ำ <laughs> พาเอาพาปิ้งผึ้งเรียบร้อยแล้ว
บุบงูเรียบร้อย แต่ว่าเอาหม่วงไป
โคกต่ำยากันครับนี่ ต่ำลายากันนี่
เอาส้มเอาหม่วง
ไปซื้อซาโคกไหนมาน่ะพานบุญนี่
ใช่เมื่อสมัยเป็นบ่าวแล้วมันหมดอ่ะ
โอ้
นะท้องหน้าแล้วมันหัว มืด
ติดกูนี่ก็ไม่ได้นะเด่น
ฮะ
น้ำยางบ่ไหลมันนึกว่าไม่หวัน
อ๋อ
ต้นยางนึกว่าไม่หวันยางบ่ไหล
อ๋อติดไฟนะ โอ้พี่น้องนี่
สองยางสามปีมันกุ้มกับเราถอยได้ก็ทุกกูต้นกูต้นน่ะ
โอ้ดูไข่ผึ้งเนาะล้างให้สะอาดครับพี่น้องดูโอ้
หมดแล้วก็
ไข่อ่อนๆอย่างนี้นะครับ
นี่บลู ผมว่าเขามาสามเกต
นี่เมนูตอนเที่ยงเราครับพี่น้องโอ้โห
อุ้ย โรยแล้วก็อุ้ยเคย
เกลือ ของธรรมชาตินี่มีแต่ความเค็มหน่อยๆแล้วก็มีความหวานความมันจาก
เอาเอาบดกันนี้
ของสีแดงที่ไปแค่ว่าเนาะหันมันว่าได้เนาะเอาปีนั้นได้จัดนักเนาะ
เอาเนาะ วันนี้เนาะ
โอเค
ห้ามเล่นกินน้ำกินน้ำน้ำกินน้ำน้ำ
ฆ่าหมูเป็นตัวเนาะ
เพื่อเดี๋ยวมาเฮ้ยเนี่ยก็ว่า
นี่ทำไมก็ซื้อกระดาษฟอยล์มาตัวห่อ กระดาษฟอยล์ห่อ
กล้องไม่เห็นหรอ
จุยา
ปลาถูกพี่น้องสู้หรือยังเอาลีนี่
ถูกแล้ว
โอ้ตอนเที่ยงได้กินของดีจากธรรมชาติขนาดนี้
ได้
ปลาถูกปะ
ไปก่อน
ลองไปเปิดดูหรอน่ากินขนาดไหน โอ้โหเมนูเขาวันนี้ กับข้าวมื้อเที่ยงลาบมาลาบพี่น้องเนอะ ลาบเพิ่ง ลาบคั่วครับ
ลาป่าไม่เห็นได้
กับข้าวเที่ยงวันนี้
นี่
โอ้โห อ่อนๆเลยดูปลาโถ
กิน
สีสัน
ฮ้อนๆเลย
ฮ้อนๆเลยสุดยอด กินข้าวตอนกันพี่น้อง ห่อลิห่อข้าวกันอย่างนะ
เปียกนะนั่งไม่ทันก็เนาะ
มีพี่จีด้วย
ที่นี่เบิกกับม่วงแค่ไหนลิ้น
โอ้มาเด้อพี่น้องโอ้อยู่ให้อยู่สวนน้ำพริกตาแดงกับผักกาดดองเหมาะ โอ้แก้วนะ <laughs> เอาละกัน
ด้วยน้ำพริก
ถึงเลยละโทษน้ำพริกกันนั่น ขออนุญาตใจมือเลยพี่น้องเนอะเดี๋ยวขอชิมดูไข่กันโอ้ไข่อ่อนๆเลยดู
แก้ม
ครับ นุ่มๆอ่อนๆนี่ครับยังมีตามเพิ่งอยู่
หวานเปรี้ยวเลยเหรอ
ละลายเลยอะ
มาได้
นุ่มกันนุ่ม
ทุ่มเราอ่ะรอความนอน
เอาเล่นกิน กับข้าวกันเลยหลับต่อครับ หลับเพิ่ง เนสเล่
ทุ่มอ่ะเอาว่ะ
เนาะ
เอามาแล้วเอามาแล้วเออเอามาแล้ว
กวดได้ไหมเข้านั่นก็ได้
จิ้มพอลิ้นจิ้มพอรอองค์คอลงสกรรมรอนุ่มขนาดเลยครับ นุ่มแบบ
ไข่งามมากเลย
ไข่อ่อนๆเนี่ยนะดู
ละลายในปาก
กินกับข้าวเหนียวเลยพี่น้องดูนี่
ฟันเอง
เพี้ยหมดที่
ครับ กับพริกจีให้หน่อย เหมาะนี่นุ่มๆเลยนะ ดู มันต้องกินตอนร้อนๆนะครับเนาะถ้าว่าทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันจะเป็นไข่ครับ มันจะเย็น
ตั๊กแตนทอดหน่อย
อันนี้ถ้ามันตากแดดส้มเลย
อันนี้เหมาะพี่น้อง มาแล้วพี่น้องนี่กลับมาถึงบ้านเซียนซับครับ น้ำผึ้งเดือนห้า สีสวยเหมือนสีเบิดทองคำเลยครับพี่น้องนี่นะ ข้นๆครับเก็บไว้ได้เป็นปี2 ปีไม่เสียครับไม่ต้องใส่ตู้เย็นสักอย่างครับเพราะว่าของเราไม่ได้บีบนะครับ เราใช้แบบ แขวนแล้วก็กรองหลายชั้นครับนี่เดี๋ยวไปดูว่าเซียนซับเขาจะกรองโดยวิธีไหนนี่ โอ้ยสีแบบสีทองข้นๆเลยครับนี่ เอาไปให้พ่อให้แม่เอาไปให้มัน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือครับ เป็น สุดยอดน้ำผึ้งป่าจากเชียงรายครับพี่น้องว้าว มาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะพามาดูน้ำผึ้งป่าเดือนห้าของแท้ครับนะทีมงานเรานี่คือ ใส่ใจในเรื่องความสะอาดแล้วก็ วัตถุดิบต้องเกรดดี น้ำผึ้งเราจะไม่มีการบีบนะครับพี่น้องถ้าบีบเนี่ย มันจะทำให้ผึ้งเราเนี่ยน้ำผึ้งมันไม่ใสมันขุ่นๆแล้วมันไม่ดีถ้าของแท้ต้องทำอย่างนี้ครับเขาจะจับแขวนไว้แล้วก็ใส่ผ้าไว้นี่ ใช้ถุงสองชั้น แล้วก็แขวนไว้ นี่ น้ำผึ้งอันนี้คือ ผึ้งของแท้ไปอยู่ไหนนี่ครับนี่เป็นน้ำหัวน้ำหวานมัน แล้วก็มันก็จะหยดลง ต้องใช้การหยดเท่านั้นห้ามบีบ ถ้าบีบนี่น้ำผึ้งจะไม่ดีจะเก็บไว้ไม่นาน จะเก็บไว้ได้ไม่นาน แบบนี้มันจะเก็บได้หลายปีครับนี่น้ำผึ้งของแท้นะน้ำผึ้งเดือนห้าของแท้มาแล้วนี่ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการว่าเขาไปเอาแบบไหนแล้วมันอยู่แบบไหน วันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามชมครับมีหลาย ๆ คนทักมาเยอะมากในเพจผมกับในไลน์ผม วันนี้จะพาไปดูของแท้เลยว่าเป็นยังไง เดี๋ยวรอไปตามดูกันครับพี่น้อง น้องกลับมาถึงบ้านนะครับ นี่เวลาเราได้ผึ้งเสร็จเราก็จะมาแขวนไว้อย่างนี้ ไว้วันหนึ่งสองวันมาดูอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้นะตอนนี่ พอเสร็จพานบุญได้มาเขาก็จะเอามาแขวนไว้นะครับไม่ให้มาลงแมลงอะไรมันเข้าไป แขวนไว้นิ่งๆประมาณ2-3 วันขี้ผึ้งก็จะอยู่ด้านบน เป็นน้ำผึ้งป่าแท้100%ครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักมาได้ที่ID Line นี้นะครับ หรือว่าทักไปได้ที่เพจ ส่วนตัวผมก็จะทยอยส่งให้มีไม่เยอะครับก็มีประมาณนี้บางทีเขาก็สั่งไว้นะผมก็ช่วยทีมงานในการ ขายผึ้งออกไปนะน้ำผึ้งป่าเดือนห้าของแท้ครับพี่น้อง สวยมากเนื้อแน่นๆสีทองสวยเลย สุดยอดครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้องสำหรับ EP นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ